สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ห้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับมื้อนี้บ่าวบาทกะว่า สิมาตำน้ำพริกปลาทูอีกแล้วครับพร้อมกับแหนมทอดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงเพิ่นครับมีถั่วฝักยาวมีผักปังครับ กินไปกระแสบดีเด้อครับพี่น้องผักปัง นี่เป็นเครื่องเคียงเพิ่นครับพริกกระเทียมเตรียมไว้รอเลย ถ้ารุ่นทำเมืองไปกับบ่าวบาทครับสิออกมาน่ารับประทานมากหน่อยสำไดครับผม ทอดปลาทูเลยจ้า อ่ะทอดได้ที่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สีสันเริ่มสวยงามแล้วครับ นี่ครับปลาทูมาเด้อลุงลมคนทำมาหากิน แม่หมูครับกินข้าวกับเบาบาทครับมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู
สาวเจ้ย
<laughs> สาวเจ้ยวัฒนาพาเลาะครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อน
ทำมากินข้าวครับ นี่ครับถ้าตำปนครับ
ตำป่นปลาทู
จึ๊บขัวบักพริกกันก่อนครับ ใส่น้ำมันน้ำมันสิหอมพี่น้อง นี่บักพริกครับเตรียมไว้สำนีพ่อครับ ขัวพริกแล้วใส่ทอดปลาทูครับพี่น้อง
ตามกันเลยทีเดียวพี่น้อง
มาพี่น้อง <coughs> โอ้ยได้ที่แล้วครับผม จามทำเศร้าอยู่พี่น้อง มาครับพี่น้อง โขกพริกไว้ครับผม รอให้ปลาทูเย็นแน่น้อยนึงครับจังสิได้แกะครับเพราะว่ากำลังเอาขึ้นจากกระทะเนาะยังห่อนอยู่ เฮาก็หันมาตำพริกไว้ก่อนครับ
อยากกินป่นแห้งพี่น้องมื้อนี้ ตามหลักว่าอยากใส่เห็ดไข่แหละแต่ว่าเห็ดไข่มัน บ่เหลือล่ะพี่น้อง
ลูกค้าก็ยากกันเอาครับ เห็ดก็งามน้ำเนยแหละครับพี่น้องเมื่อวานนี่ ดอกแข็ง
เข้าหน้าหนาวแล้วเห็ดก็เลยแข็ง
ครับ
ล้างง่าย ดอกแข็ง
ล้าง ล้างก็ง่าย เฮ็ดหยังกินก็ง่ายครับพี่น้องอันนี้ก็ตำพริกไว้ก่อนกันครับ มาพี่น้องแกะปลาทูเรียบร้อยแล้วครับนี่หอมๆนัวๆเลยครับปลาทูเพิ่น ใส่ไปเลยครับ มา ตำให้มุนตำให้ละเอียดครับพี่น้อง แล้วคอยปรุงรสกันครับ ก็จะเห็นเมนูนี้ดุในเด้อครับ เพราะว่า มันเป็นจะไดล่ะ
มักกินป่นบ้านนอกบ้านนาเรา
คนเขามักกินป่นอยู่แล้วครับ
กินผักกินป่น
กินป่น มีผักแจวหลายๆเนาะสาวหน่อยเนาะ
กินแซ่บกินข้าวได้หลาย
ครับ
ผู้เฒ่าเลาก็มักนำล่ะ กินได้บ่บุมื้อนี้พริกคือแดงแดง
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าว มาครับมาครับลุงลม อย่าไปต่อเบ็ดหลายเด้อลุงลมเอ้ย เดี๋ยวพักผ่อนบ่เพียงพอเด้อครับ มากินข้าวกินน้ำกับบ่าวบาทนี่มากินป่นปลาทูครับ เมืองคลิปลุงลมเนี่ยโอ้ยเพิ่นได้ปลาไปตาสะอ้อนครับปลาคอใหญ่ปลาดุก ได้หลายขนาดเลย
ลุงลมคนทำมาหากิน
ครับ มื้อนี้บ่าวบาทบ่ได้ไปหาเห็ดเด้อลุงลม แม่หมูไปจะได้น้อมื้อนี้คิดเมนูได้ยังน้อเมนูแม่หมู แม่หมูเพิ่นก็โอ้เป็นคนที่เฮ็ดกับข้าว ได้
ตาแซ่บแรง
หนาอร่อยแห้งครับพี่น้อง
สะอาดสะอ้านนำ
สะอาดสะอ้านเน้นคุณภาพทุกเมนูครับ บ่าวบาทนางเมืองนี่ปุ้ยเหลือใจ ครัวเพิ่นก็สะอาดสะอ้านครับพี่น้อง
สาวเจ้ยก็จักไปเลาะไสดอกสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะจักไปเลาะไสมื้อนี้
ครับ
เพิ่นเจ้ย
พี่เจยครับ
กินข้าวนำกันเด้อ
ออเดอร์เพิ่นหลายครับพี่เจยช่วงนี้ หากลอีโปม
เราก็บ่ได้กลพอเทื่อบ่าวบาทบ่พากลพอเทื่อ
บ่าวบาทกับ บ่าวบาทสาวหน่อยบ่ได้กลเพราะเทื่อครับอีโปม
อยากกินอีโปงก็บ่ได้กินพอเทื่อดอกพี่น้อง
ครับ
เขาบ่พากล
มื้อนี้ก็ ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ไปพัฒนา
สวน
บ้านสวนอยู่พะทงพุ่นล่ะครับพี่น้อง หญ้าขึ้นหลายแล้วครับรกบ่ค่อยมีเวลาครับพี่เมืองครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วก็สิได้ไปทำความสะอาดครับ เดี๋ยว
บรรยากาศกำลังดี
เดี๋ยวบ่าวบาทก็สิได้ไปกับรถเกี่ยวล่ะครับช่วงเก็บเกี่ยวครับผม ก็สิได้ถ่ายบรรยากาศช่วงเก็บเกี่ยวล่ะครับแต่ละมื้อให้พี่น้องเมืองเนาะ
ปรุงยังปรุงยัง
ใน ครับ
ปรุงวะ
อ่ะละเอียดแล้ว ไอ้พี่น้องอ่าน้ำปลาร้าครับผม
ปลาร้าต้มสุก
ปลาร้าต้มสุกไม่ต้องใส่เยอะนะครับเจ้านี้อยากจะติดเค็มนัวหน่อยครับ
พอแล้ว
มา ผงนัวครับผงนัว
แล้วแต่คนมัก
เหลือแต่คนมักครับผู้ใดดราม่าก็
พอพอ
ซอยบ่ได้ครับผม
เอาออกแน่เอาออกอีกนะเออพอละ
อืม โขกกันต่อพี่น้อง แต่ก็จะได้ลวกผักปังครับพี่น้องลวกผักปังไว้ถ้ากินกับป่นครับ เพราะว่าแม่สาวหน่อยก็จะได้กินได้น้ำครับพี่น้อง
เราบ่ค่อยมีแขว
ครับผักปังนี่ก็กินง่ายครับ กินไปแล้วก็ระบบขับถ่ายก็สิดีครับเพราะว่าเพิ่นเป็นหมึกเมือกเนาะ
มีเมือกในโต
มีเมือกเป็นผักที่กินแล้วมันมันกินง่าย
ก้างมันบ่แม่นอันนั้น
ย่อย ย่อยได้เร็ว
ไปละเข้าไปในนั้นน่ะ
มาพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ ถ้วยมาไกลๆหม้องนี้แหน่
เปิดเรียบร้อยแล้วครับ มีกากแหน่เล็กน้อยครับเป็นธรรมดา
เอาออก
ของการตำป่น
อืม แล้วยายสิกินติดคอ
อ่ะโอ้ยป่นแห้งครับพี่น้องสีสันออกมาน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวบาบาก็จะได้ลวกผักทอดแหนมต่ออีกครับ อือหือจูนพูนเลยพี่น้อง ว่าแต่สิบ่เผ็ดครับ
เผ็ดเลยล่ะ
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง
ยายสิกินได้บ่บุอะ
เดี๋ยวนี่ครับถ้ากินเขาก็เบาบาดเด้อกับสาวหน่อยครับผมนี่ ลุ้นกันต่อครับ
ลวกผักปังต่อ
ลวกผักปังก่อนพี่น้อง อืม ผักปังเพิ่นลวกง่ายอยู่ดอกครับ คือน้ำหอนไปเพิ่นก็เสียนี่แหละ สิหดสิเหี่ยวลง เป็นผักที่เบาบาดก็สาวหน่อยมากครับกินง่ายลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ
มักทุกอย่างล่ะผัก ขอให้มีผักกิน
มาพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไปไปไกลๆว่าถ้วย
ปึ๊บอืม เรียบร้อยครับ
ทอดแหนมต่อเด้อค่ะพี่น้อง
แยมก็รู้สึกว่า จะได้ติดติดผงโอเค
โอ้
มาพี่น้อง สวยสดและงดงาม
บ่
บ่ปิ้งเร็วบ่ได้ดอกครับพี่น้องเผลอบ่ได้เลยแหละ เผลอปุ๊บไหมปั๊บ ใส่เตาถ่านก็ดีอย่างนึงแหละพี่น้อง บ่ไหม้เร็วคือเตาแก๊สครับ
แม่นอยู่บ่
แม่น อาพี่น้อง
มาเร็วๆสิให่ม่ล่ะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาขวดตัวใดให้มาใส่ละเออ
อืมไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ปึ๊บ ตายกินแห้งพี่น้องควันไฟก็พอควันไฟแสบตาไปหมดล่ะไฟไหม้
นี่แหละครับเฮ็ดกินแบบใส่ฟืนครับอุ้ยสีสันเป็นจะได้พี่น้อง
งาม ตากินแห้ง
เรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกปลาทูครับพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดครับน่ารับประทานกันบ่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแหนมทอดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องไปกินกับข้าวครับบรรยากาศหนาวๆอย่างซี่แหละครับพี่น้อง พร้อมกับผักสดครับ อันนี้ก็สิเป็นนี่ครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์ครับผม ป๊าดเม็ดก็งามครับผม หอนๆกินข้าวเช้านี้นำกันครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ได้ที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปมากดติดตามมาเป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมคลิปหน้ากันด้วยนะครับ